ครับสวัสดีครับผม Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะครับในช่วงของการคุยกฎหมายให้ความรู้ด้านกฎหมาย เรื่องของการคัดแยกทะเบียนประวัติอาชญากรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยจะได้รับรู้และก็เข้าใจกัน วันนี้เสนอตอนข้อ 1.10 เรื่องของ การขอคัดแยกประวัติ จากการกระทำความผิดในความผิดฐานลหุโทษ ลหุโทษนะฮะท่านผู้ฟัง แต่ทีนี้ ลหุโทษเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร ความผิดฐานลหุโทษนั้นนะครับแก้ไขล่าสุด นะฮะคือความผิดที่ นะครับ การกระทำความผิดที่เป็นโทษเล็กน้อยโทษเบาๆ นะครับก็เลยมีการกำหนด ว่า โทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน หรือใช้คำว่าหรือนะฮะปรับ ไม่เกิน 10,000 บาท จำคุก1 เดือนหรือ ไม่เกิน 10,000 บาท หรือ ทั้งจำทั้งปรับหมายความว่าศาลจะมีกฎหมายให้ศาลนั้นใช้ดุลพินิจได้3อย่าง นะฮะอย่างแรกก็คือว่า จำคุกก็ได้ นะครับจำคุกอย่างเดียวนะครับแต่จำคุกไม่เกิน1 เดือน นะครับ2ปรับ ถ้าจะเอาปรับอย่างเดียวนะครับปรับได้แต่ไม่เกิน 10,000 บาท นะครับ หรือ3ทั้งจำทั้งปรับ ก็คือว่า จำไม่เกิน1 เดือนจำคุกนะฮะแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทอันนี้คือขอบเขตนิยามของ ความผิดลหุโทษ แต่ทีนี้ ในการขอ ที่จะพิจารณาว่าความผิดฐานใดเป็นลหุโทษนั้นให้ไปดูที่มาตราหรือให้ไปดูที่ความผิดนั้น กฎหมายกำหนดโทษไว้อย่างไร ถ้าบทบัญญัติกำหนดโทษไว้เหมือนในเรื่องของไม่เกิน1 เดือน นะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ นั่นคืออยู่ในขอบข่าย นะครับบทนิยามของ ความผิดลหุโทษแล้ว ท่าน มีสิทธิ์ ที่จะทำคำร้องขอคัดแยกประวัติออกจาก กองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ทีนี้มีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะท่านดร.แล้ว กรณีที่ศาลตัดสินนะ หรือ การที่จะขอคัดแยกเนี่ยเราจะเอาผลที่ ตัวกฎหมายบทบัญญัติกฎหมายหรือจะเอาที่ผลสัมฤทธิ์ที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาแล้ว ตรงไหน ตรงไหนที่จะเป็นข้อพิจารณา นะครับในการที่จะขอ คัดแยกประวัติ อันนี้น่าสนใจนะครับว่าจะเอาที่ต้นหรือจะที่ผลสัมฤทธิ์ นะฮะซึ่ง มันก็มีนะที่แปลกๆนะเดี๋ยวมาว่ากันทีหลังทวเองเนี่ยเขาจะมองว่าผลที่ตัวกฎหมายนะ ถ้าตัวกฎหมาย นะฮะถ้าตัวกฎหมายเนี่ย เป็นลหุโทษเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยังไงครับศาลก็จะไม่สามารถที่จะพิพากษาให้เกินลหุโทษได้ ดังนั้นเขาจะดูที่ตัวกฎหมายเป็นหลัก นะ แต่ทีนี้ผลปลายสัมฤทธิ์ผลนะทำไมไม่เอามาพิจารณา จะพิจารณาได้เมื่อ นะครับโทษปรับสถานเดียว นะก็คือพูดง่ายๆก็ ปรับสถานเดียวถึงไม่มีจำเนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าคิดน่าสนใจเดี๋ยวว่ากันทีหลังนะครับเอาเรื่องของลหุโทษก่อน นะครับดังนั้นท่านที่ กระทำความผิดแล้วในมาตรานั้นนะครับกำหนดความผิดเป็นลหุโทษไว้นี่กันเนี่ยท่านสามารถทำคำร้องขอคัดแยกประวัติได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ทำให้ไปแล้วนะฮะแต่ทีนี้บางคนบอกว่าเอาแล้วถ้าศาลตัดสิน แต่เดิม นะครับในมาตราเนี่ยนะครับในกฎหมายเขียนไว้จำคุกไม่เกิน1ปี นะฮะ จำคุกไม่เกิน6เดือน นะฮะแต่ ปรับอีก 50,000 บาทสมมุตินะฮะทีนี้ศาลลดมาแล้วลดมาแล้วนะครับทั้งไม่เคยทำ นะครับเรื่องของครั้งแรกเรื่องของรับสารภาพเรื่องของให้อะไรทั้งหลายเนี่ยศาลลดมาแล้วนะครับไม่เหลือไม่ถึง1เดือนสมมติว่าศาลจำ15 วัน นะศาลสั่งจำคุก15 วันและปรับ 5,000 บาทสมมุตินะครับ อันนี้ ถ้าดูผลสัมฤทธิ์ปลายเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตของ ลหุโทษ แต่ทวเขาจะไปมองที่ฐานความผิดครับ ฐานมาตราเลยนะฮะว่ามาตรานั้นกำหนดจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 50,000 บาท ดังนั้นคดีนี้ไม่ใช่คดีลหุโทษ นะฮะแต่ผลสัมฤทธิ์ของการตัดสินของศาลนั้น นะครับ ถึงแม้ว่าปลายน้ำเนี่ยจะดูเหมือนกับ ได้สิทธิ์ของการคัดแยกเพราะเป็นเรื่องของลหุโทษก็ตาม แต่ทวไม่คัดแยกให้นะครับ เพราะทว มองที่ตัวกฎหมาย ตัวบทบัญญัติเป็นหลัก โอเคนะฮะเข้าใจตรงกันดังนั้นท่านที่บอกว่าเนี่ย ศาลตัดสินจำคุก15 วัน ปรับ 5,000 บาท ผมก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับการ คัดแยก ตามข้อ 1.1.10 ของ ระเบียบการ คัดแยกและพิมพ์นิ้วมือใช่ไหมผมไม่ใช่ นี่ความคิดของทวก็ไม่ใช่คุณไม่ได้อยู่ขอบข่ายหรือบทนิยามของ ความผิดลหุโทษ เพราะ ความผิดที่ศาลตัดสินนั้นมันเป็นผลปลายเหตุผลปลายของคดีแล้ว แต่เขาจะไปดูที่ศาลตั้งต้น ต้นทานของความผิดก็คือตัวมาตราหรือตัวพรบตัวนั้น กำหนดความผิดไว้เป็น เรื่องลหุโทษหรือไม่ โอเคนะถ้าเป็นเรื่องของ ลหุโทษ นะหรือเข้าข่ายหรือเข้าข่ายนิยามของความผิดลหุโทษแล้วท่าน ก็จะรับอานิสงส์ในการที่จะ คัดแยก ออกจากสารบบทะเบียนประวัติของทวต่อไป แล้วทีนี้จะทำอย่างไร จะเขียนคำร้องยังไง อันนี้น่าคิดน่าสนใจ ก็สามารถติดต่อได้มาที่นะครับเพจที่ปรึกษากฎหมายของ Dr.PRACHCHA ได้นะครับเรามี ทางด้านของทนายความแนะนำว่าจะเขียนอย่างไร นะครับจะใช้ช่องทางไหนเพราะการเขียนเพื่อให้เขา คัดแยกนั้นมันเป็นเรื่องของการใช้ภาษาทางกฎหมาย ปกครองนะฮะ เป็นเรื่องของการ รักษาสิทธิและหน้าที่ของตนเองดังนั้น ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ ก็อยู่อย่างพลเมืองชั้นสอง นะครับวันนี้กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชว Dr.PRACHCHA ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดรชาลอ ชาลอชาลอดรชาลอชาลอดรชาลอชาลอ ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอ